ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประยง เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มอบนางบุษรินทร์มีสัตย์ หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการเรียนรู้ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาสพป.สุรินทร์เขตสอง และคณะศึกษานิเทศ นักวิชาการศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ ดอกเตอร์ยันยงผิวอ่อน ผู้เชี่ยวชาญด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ ร่วมประชุมวางแผนกับสถานศึกษาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่นตอบสนองต่อความถนัดและความสนใจของผู้เรียน และสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ โรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยา โรงเรียนต้นแบบจัดหลักสูตรยืดหยุ่นสพป.สุรินทร์เขตสอง บริหารงานโดยนางวารุณีหมายสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยา และในครั้งนี้ได้ร่วมลงนาม MOU ร่วมกับผู้ประกอบการ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการศึกษา ศึกษานิเทศ ครูผู้สอน นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา การดำเนินการครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์
ผมก็จะตั้งใจให้ทำให้สำเร็จเพื่อเป็นรางวัลให้กับตัวเอง ขอขอบพระคุณ คณะครูและผอและดร
ชวลิตโพเงิน อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแคนคุราชส่งเสริม มาจัดทำ อู่โพเงินการช่าง ซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถยนต์ขนาดเล็ก ดรยันยง ผู้ทรงคุณวุฒิศึกษานิเทศ สพปสุรินทร์เขตสอง ได้นำรถเข้าไปซ่อม ที่ สถานประกอบการอู่โพเงินการช่างก็ได้พบว่ามีนักมีเด็ก ช่าง คนหนึ่งยังไม่จบ การศึกษาระดับการศึกษาภาคบังคับ คือการศึกษามสาม ก็ได้สอบถามว่าอยากเรียนไหม เด็กก็บอกว่าอยากเรียน อยากเรียนโรงเรียนเดิมเพื่อให้จบการศึกษามีวุฒิในวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาส มาร่วม จัดทำบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกับ โรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยาโดยท่านผู้อำนวยการวารุณีไม้สุข ร่วมมือกับท่านศึกษานิเทศดรยันยงผิวอ่อนและพี่น้องศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เพื่อทำความตกลง ในรายละเอียดของการจัดการศึกษาให้กับเด็ก ซึ่งได้ อยู่นอกระบบโรงเรียนไปนานแล้วได้ขอกลับเข้ามาศึกษาต่อเป็นการศึกษาตามอัธยาศัยโดยร่วมกับสถานประกอบการโพเงินการช่างนะครับก็ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยาท่านดรยันยงผิวอ่อนและก็พี่น้องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองและเพื่อนครูโรงเรียนบ้านหัวงัวที่ได้ให้โอกาสกับเด็กให้โอกาสกับอู่โพเงินการช่างได้ สร้างได้พัฒนาบุคคลพัฒนาคนให้เป็นคนที่เพื่อมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีทักษะมีคุณวุฒิตามที่ต้องการ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณครับ
วันนี้นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับโรงเรียน บ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยา ร่วมกับ สถานประกอบการโพเงินการช่างในการทำ MOU ในการจัดการศึกษาแบบยืดหยุ่นให้กับนักเรียนผู้พลาดโอกาสในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น วันนี้เราได้ร่วมกันจัดการศึกษาตามพรบการศึกษา แห่งชาติ ในมาตรา สิบสอง ซึ่งสถานประกอบการ ร่วมกับโรงเรียน จัดการศึกษาตามพรบ การศึกษาแห่งชาติมาตรา สิบห้า ซึ่งเราถือว่าเป็นโรงเรียนแรกที่จะมีการเทียบโอนระหว่างสถานประกอบการกับ โรงเรียนที่จะทำงานร่วมกัน ซึ่งเป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานในหลักการข้อที่ หก บอกว่าเราจะเทียบโอน การศึกษาทั้ง สองสาม ระบบเข้ามาหากันให้ได้ เป็นเคสแรกของสุรินทร์เขตสองที่จะร่วมกันพัฒนา เชื่อมั่นว่าโรงเรียนและสถานประกอบการจะสามารถดำเนินการได้ เราตั้งใจเต็มที่ที่จะพัฒนาลูกหลานที่ พลาดโอกาสจากการศึกษา ภาคบังคับให้กลับเข้ามาอยู่ ในการศึกษาภาคบังคับตามความต้องการที่เขาต้องการ ขอบคุณทุกฝ่าย ทั้งสถานประกอบการและทั้งโรงเรียนรวมทั้งพี่น้องครูพี่น้องสาธิตด้วย ขอบคุณนะครับ
ค่ะ โรงเรียนบ้านหัวงัวแท่นศิลาวิทยายินดีที่จะพัฒนานักเรียน แล้วก็ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนได้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะที่จะพัฒนา นักเรียนแล้วก็ให้คุณครูได้ส่งเสริมนะนักเรียนต่อไปนะคะ